Hang out with them others too much.
We'll wait. We'll wait for Brandon, but we want to get some card games going first.
Yes.
I want to play card games.
Yes. Yes. I wanna play Spoon so bad.
This is all the, this is all the meeting was. I, I don't want it to be anything serious, but I want us to play some games together and, and hang out some more with us coaches. So
Okay.
um, it's just gonna be fun until dinner, really.
Let's play uh the one where you like
That, that's all it's gonna be.
switch or stay.
I wanna do the one if you have the highest card.
Remember you'd be like,
Oh yeah, then you have to do the duck thing?
Yeah.
Dude, don't put your card in your phone, I do the same thing.
But um It won't do it.
Wait, can we play that game where if you have the lowest card?
What? Like everyone.
What do you want, Casey? First punishment.
Whatever you want.
Hey, can we play the one um where if you have the lowest card you have to do
Wait, which one are we playing?
Huh?
like
Are we doing the lowest card one?
One card. One card.
Yes!
Yes.
Yes!
Oh no.
Who's walking like a duck today?
Someone, someone's
Me, you're walking like a duck.
Quack, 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 quack.
รอเปล่า
Love you guys. Thank you. Gracias.
ตอนนี้ก็อยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่กำลังประชุมกันนี่นะครับประชุมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศก่อน สักนิดหนึ่งตอนนี้ช่วงบรรยากาศอากาศเย็นเดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนี้ทีมทีมทีมอ่าที่เคสให้เขาให้มาร่วมเล่นด้วยนะครับตอนนี้ก็
Basically,
I'll, I'll help you.
everyone gets one card.
เราก็ไลฟ์สดครับ
Don't show your card anymore.
This isn't spotted.
And then everyone gets to, if you like your card, you can say. If you don't, you can switch it to the right. All right. Punishment.
ตอนนี้เราอยู่ที่สเปนครับ
You wanna warm up?
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เป็นทีมฟุตบอลของอเมริกาครับกำลังไลฟ์สดเด็กๆกำลังร่วมประชุมกันกับโค้ชครับ ฝากติดตามด้วยครับผม ตอนนี้นี่ครับ
Jump off. I'm joking. That's not funny.
ไล่ไล่ไทยแลนด์
Oh wait,
It's live. It's live in Thailand. Say hi.
Oh, what's up?
เออ
What's up?
Do you, are you on the Wi-Fi right now? Take yourself off, because aren't you, you got the international one.
ตั้งกล้องไว้ตอนนี้เราก็กำลังทีมทีมงานครับกำลังประชุมอยู่ครับผม
Trey, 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 Trey,
ทีมงานโค้ชครับ
Alright.
เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศที่เล่นน้ำครับสักนิดหนึ่งบรรยากาศครับบรรยากาศที่พักโรงแรมสี่ดาวในสเปนครับผม ตอนนี้ที่นี่ก็ประมาณหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่ง หกโมงครึ่งครับผมตอนนี้ ครับนี่ หลานสาวครับหลานสาวก็มาเล่นบอลให้ทีมอเมริกาครับผม น้องเคสครับตอนนี้ อนุโอ้โหมายังกันรู้เลยโอ้โหตายแล้ว อนุนี่มันไวจริงๆเลยโอ้โหตายจัดให้หน่อย นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ อ๋อไม่ง่วงครับหกโมงหกโมงตอนนี้ไม่หกโมงครับหกโมงเย็นครับหกโมงเย็นไม่ใช่หกโมงเช้า ซูมไม่ได้กล้องค้างอีกอ้าว ครับตอนนี้เราก็จะดูบรรยากาศ เหมือนพัทยาครับ Hello โอเค you okay อนุ พอครับผมปามคอแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับ ไม่ <laughs> เป็นไรมันเป็นวัฒนธรรมวัฒนธรรมบ้านเขากับบ้านเรามันไม่ต่างกัน ไม่เป็นไรครับ อาลีโอเค <laughs> วัฒนธรรมต่างประเทศไม่ จะต่างกับบ้านเราครับ อย่าไปคิดมากครับผม เพราะว่าฝรั่งเขา ไม่ได้เขาเปิดเผยครับเขาไม่แบบว่า เป็นวัฒนธรรมต่างจากบ้านเราครับ อย่าคิดมากครับผม หอมเปล่าหอมคอครับนี่ให้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมทีมน้องเคสครับ ตอนนี้กำลังประชุมอยู่ ไม่รู้เห็นโค้ชเอาไพ่มานึกว่าจะเล่นไพ่หรือเปล่า นี่ครับหนุ่ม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 หล่อ
Does that make sense?
Are you trying?
Oh.
โค้ชมาแล้วครับโค้ช โค้ชครับโค้ช ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่กับเด็กๆลงมาข้างล่างครับตอนนี้หกโมง หกโมงเย็นครับ โค้ชโค้ชโรเจอร์มาแล้วครับโค้ช โค้ชโรเจอร์
Hey,
บ้า
hola, amigo. Happy, everybody. Congratulations to Kate. Congratulations to Thailand. Amazing experience.
ช่วงนี้เข้ามาที่โรงแรมครับเมื่อเช้าก็ไปซ้อมมากับ โค้ชเยาวชนของเบียร์เรียลครับ เมื่อเช้าทำการซ้อมแล้วผมยังไม่ได้ลงรูปลงคลิปเลยครับเพราะว่าสัญญาณเพิ่งจะมาครับผม เขาบอกว่าสวัสดีคนไทยทุกคนแล้วก็ ดีใจมาก ที่ได้เคสกับโค้ชต้นมาอยู่ในทีม <laughs> เฮ้ยอนุเจ้าไหม ครับ ก็มาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยครับตอนนี้โค้ชกำลังติวเข้มครับโค้ชกำลังติวเข้มให้ครับโค้ชเคซีกำลังติวเข้มครับ
Oh!
Here you go.
Coach.
เฮ้ยไม่มั่วดิบ้าพูดดิ
Band?
โอ้
You need a band.
sister sister
Look in your bag.
Sister?
Sister.
Amazing. Yes.
That's where that's where the band is.
I love family. We uh, we appreciate Kate. Uh, beautiful.
ผม ผมรักคุณ ผมรักคุณ
Pom Lakun.
อ่าไทยละ
Pom Pom Lakun.
อ่าโอเค I love you.
Yeah, I love you.
เอ อ
I love everybody, especially if you're a woman. Did everybody get a band? Yes.
Yeah, three!
Wait, you got too many. There we go. Ah! You got it. Yeah, like this.
อันนี้เป็นโค้ชที่
Yeah. Now we're talking.
นี่ว่าเป็นทีมงาน นี่จะเป็นทีมงานของรุ่นใหญ่นะครับอีกคนหนึ่งรุ่นใหญ่ครับโค้ช
Uh, talk to
Oh! I wanna go against Freddy.
Is there an Arsenal fan here?
No, right here.
No, he's not.
<laughs>
He's not?
Yeah, sure.
Hey, are you an Arsenal fan?
Joey, Joey, I wanna do it one more time.
Yeah, I don't know about that one either.
I actually do it. I actually do it.
You guys found a store?
Two.
Nice. City.
วันนี้เราก็อยู่โอ้อนุเมียเข้ามาแล้วเมียเข้ามากดไลค์แล้ว
I like it.
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูสระว่ายน้ำครับอนุยังไม่ออกครับเปลี่ยนมาดูบรรยากาศสระว่ายน้ำตามติดตลอดเลยนะครับพอชุดพอชุดนี่ดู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 สระว่ายน้ำครับอย่าไปคิดมากครับนี่คือวัฒนธรรมของชาวต่างชาติครับเรามาเราก็ไม่ได้คิดมากแล้วอะไรไปแล้วเมียมาเมียมาดูแล้วอนุอะไรบอกให้ดูอะไรอะไรไม่ชอบโอ้โหไลฟ์สดมาคนแรกเลยโอ้โหตายแล้วอันนี้ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณหกโมงหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่งครับหกโมงครึ่งโอ้นี่มีมีมัดคอตมาครับวันนี้มัดคอตมาแล้วครับมัดคอต Hola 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 ครับตอนนี้อนุอนุก็ยังอยู่ครับอนุยังเป็นแฟนคลับตัวยงของผมครับผม เดี๋ยวเราไปชมชมชมนี่ <laughs> ตอนนี้ครับตอนนี้ตอนนี้กำลัง
They don't know until they take your card.
นี้กำลังกำลัง
So it could be a bad card.
คุยรายละเอียดถึงการแข่งขันพรุ่งนี้ครับ ว่า
It's a good card,
จะทำ อะไร
so they want to switch
นี่ก็
just about poker.
กำลัง ทีมงานที่เขาให้เคส จริงๆแล้วเคสต้องเล่นผู้หญิงด้วยก็เห็นเคส โชว์ฟอร์มก็เลยดึงมาเล่นกับทีมชายด้วยครับ
Uh, you gotta see me first. So two, three, two blow, ten five. Let's see how many. Hey, let me let me see your cards.
ก็แข่งแข่งพรุ่งนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์สดหรือเปล่าเพราะว่าที่สนามไม่มีไม่มีเน็ตครับ เดี๋ยวเรานั่งชมวิวเดี๋ยวผมจะใช้บรรยากาศข้างหลังนะครับ ครับตอนนี้ก็ มีเวลาก็ช่วงวันนี้ไม่ได้ซ้อมเย็นครับมีเวลาก็จะมาไลฟ์สดพูดถึงอยากถามอะไรก็ถามได้ครับตอนนี้ ผมจะอัดวีโอไว้ครับ แล้วก็จะลงลงเฟซหรือลงอะไรแล้วก็ ครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ อ่าผมนึกไม่ออกว่าโรงแรมอะไร อยู่นอกเมืองออกมาอีกครับจากคาตาลุญญาครับ ผมตอนนี้ก็ ก็เป็นเป็นตอนนี้ผมก็เป็นทั้งไกด์เป็นตอนนี้กำลังติดต่อเรื่องแบบ คุยลองคุยกับเขาดูเรื่องแบบว่า อ่าเราจะแบบมี มีมีนักเตะดีๆแบบเนี้ยแล้วเราก็ส่งมา ให้กับเขาเขาก็โอเคเขาก็บอกว่าโอเคส่งโปรไฟล์มาได้เลยอ่าถ้ามีอะไรก็ส่งมาเขาเขาก็ยินดีครับ ผมเป็นก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่ง ที่เด็กไทยไม่ว่าจะเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิงครับ ก็จะมีโอกาสครับ แต่ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ อนาคตผมก็อาจจะเป็นเอเจนซี่ก็ได้ใครจะไปรู้ ก็อยากที่จะเป็นทำเพราะตรงนี้ก็เพื่อลูกแล้วก็เพื่อเด็กไทยหลายๆคนครับ ที่เก่งๆแต่ว่ายังไม่มีโอกาสครับผม ขอบคุณขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ ที่ ที่ช่วย สนับสนุนแล้วก็ช่วย กดไลค์กดแชร์ให้กับผมแล้วก็น้องเคครับเป็นกำลังใจครับ ยังไง
Yeah.
เดี๋ยวไปชมครับนี่พี่เคสอยู่นี่ครับผม
All right.
นี่ครับ นี่ทีมนี้เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาครับ
All right. You can decide if you want to switch
ตอนนี้กำลัง
or you just stay with your card
เล่น ไพ่ครับ
if you like it.
<laughs> เล่นไพ่สหรัฐอเมริกา ครับ
Go ahead. Switch it up.
Now you can decide.
อยากอยากจะทำ
You wanna switch or you wanna stay with that card?
บางทีเด็ก บางทีเด็กผู้หญิงมีโอกาสครับ แต่ว่าเก่งๆเยอะ ผมผ่านมาแล้วเห็นมาในประเทศไทย เห็นมาเยอะ ที่เก่งๆครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาส ยังไม่มีโอกาสที่จะได้แบบ เอ่อ ได้แสดงความสามารถครับ บางทีแมตช์รายการแข่งขันผู้หญิงมันน้อยครับ ก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่แบบ เห็นเล็งเห็นความสำคัญของเด็กผู้หญิง อยากให้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กผู้หญิงด้วยครับผม เพราะว่าเด็กผู้หญิงเก่งๆผมที่ผมผ่านมา โอ้มีเยอะครับ แต่ว่าโอกาสที่แบบ จะมาแสดงความสามารถมันน้อยครับ อย่างผมก็มีทีมอยู่ Adventure Girl เนี่ยครับ แล้วก็เด็กอุทอง เอฟ ซี ครับ เด็กๆพวกนี้บางทีคนก็ไม่ได้ซ้อมกับผมหรอกครับ แต่คือเราเราเราเล่นกันมานานครับ รู้จักกันมานาน เด็กผมก็มีครับ แต่เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้ไม่ได้ว่ากีดกั้นครับ พอเด็กมีโอกาสเราก็ปล่อยไปเล่นได้ทุกทีมเล่นได้ทุกที่ครับ เพื่ออนาคตครับ แต่ ในอนาคตผมบอกเลยว่า ทีมที่ผมมาเล่นนี่คือเขาก็สนใจ ที่จะให้เด็ก ส่งเด็ก ทดสอบหรืออะไรเนี่ย ผมก็ลองคุยได้คุยบ้างแล้วอ่ะ คือใช้ภาษาการแปลครับ พูดแล้วแปลเอาว่าเออเราต้องการนะที่อยากจะให้เด็ก ในประเทศไทยเก่งๆมีอยากให้คุณช่วยพัฒนาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ ก็ดีครับเขาก็เขาก็โอเคครับเขาไม่ได้ว่า โอเคยินดีครับ เราก็ส่งโปรไฟล์ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นโอกาสครับ ผมบอกเลยใครที่มีโอกาสนะครับ อย่าทิ้งโอกาสตรงนี้ อย่าทิ้งโอกาสครับ เมื่อมันมาแล้วเราจงรับไว้ครับ แล้วก็ทำมันครับ ผมไม่รู้อะไรเลยเลยเนี่ย ผมยังแบบ ตั้งใจแบบทำเมื่อเรามาเราเราคิดจะทำแล้วมันก็ทำได้ครับ มันไม่ยากครับผม แต่เมื่อมีใครใครที่มีโอกาสแล้วก็ทำให้เต็มที่ครับผม ในอนาคตเราไม่รู้หรอกครับว่า เราจะเป็นยังไงครับผม แต่ตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองครับ ผมทำเพื่อลูกครับ ทำเพื่อลูกครับ แกมาทางนี้แล้วเราก็อยากทำให้เต็มที่ ทำเพื่อคนไทยครับผมทำเพื่อเด็กเด็กผู้หญิงที่อ่าไม่มีโอกาส ที่มีฝีมือเก่งๆเยอะ ผมบอกเลยครับ เด็กที่เก่งๆมีเยอะ เด็กผู้หญิง มันก็เป็นโอกาส ผมก็เหมือนเปิดโลกทัศน์ให้ใหม่ครับ ให้กับเด็กผู้หญิง ที่ที่ไม่มีโอกาสและเก่งครับผม หวังว่าหวังว่ากลับไปก็ คงจะได้อะไรไม่มากก็น้อยครับ เจอกระทิงยังยังยังไม่เจอยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยไม่มี เจอแต่เนี่ย กระสู้เนี่ยเห็นไหม ครับ เดี๋ยวเราไปวนดู ถ้ามีอะไรอยากจะถามผมก็ถามได้เลยนะครับ ครับแม่เดี๋ยวกลับไปเล่าให้ฟังครับ ประสบการณ์ดีๆครับประสบการณ์ดีๆรูปแบบการฝึก ผม memory card ไปหมดแล้ว ทำได้ดีมากครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้เรามาดูครับทำทำโทษแพ้ครับ เล่นไพ่ทำโทษแพ้ครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับนี่ครับ ตอนนี้เล่นแพ้แล้วอ่าน้องเคสแพ้ครับตอนนี้ดูครับว่าทำยังไงครับอ่าแล้วครับเริ่มครับ เล่นเล่นเกมเมื่อกี้เล่นเกมครับแล้วตอนนี้เขาก็จะอัดคลิป นี่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพื่อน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 เจ๋งครับนี่ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ อ่าครับดูโดนนำโทษครับอ้าว โดนนำโทษครับตอนนี้อ่า เพื่อนเจ๋งก็นี่ครับเป็น เค เอฟ ซี สองสองน่อง สองน่องใส่ซอสอ่าวายาบิด้วย เพื่อนเจ๋งครับ โค้ชเจนอรุณสะทองนวลครับนี่ก็เป็นเพื่อนที่ให้ความรู้แก่น้องเคสอีกคนหนึ่งคนครับ ที่ basic พื้นฐานแรกๆเลยครับ ขอบคุณทุกขอบคุณทุกกำลังใจครับ นี่ก็นักบอลหญิงครับแต่ว่าอยู่ยี่สิบเอ็ดครับตอนนี้ แต่ว่ายังเหมือนเด็กอยู่ครับ ขอบคุณครับถ้ายังไงคืนนี้ถ้ามีดินเนอร์เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวมีดินเนอร์แต่มันจะดึกหน่อยถ้ารอดูได้เดี๋ยวก็จะมีดินเนอร์อ่าริมสระครับ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวผมก็จะไลฟ์ไลฟ์สดไปอีกรอบหนึ่งครับผม โอเคครับผมขอจบ ขอจบไลฟ์สดไลฟ์นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันถ้าใครอยู่นอนดึกถ้าใครนอนดึกก็เดี๋ยวไปดูดินเนอร์ปาร์ตี้ริมสระครับคืนนี้ ได้ข่าวว่าปาร์ตี้ริมสระครับคืนนี้ ตอนนี้ที่นี่ก็ประมาณ หกโมงสี่สิบห้าครับผม
Oh wait, that's his bag? Yeah, this is his. No. Yes, you have the water balloon. No, stop, stop, stop.
สเปนโอเคโอเคโอเคอนุโอเค ครับผม ถ้าใครอยากรอดูคืนนี้ครับ เดี๋ยวผมกลับมาไลฟ์สดครับ ดินเนอร์ คืนนี้มีดินเนอร์ครับ ไม่รู้ว่าดินเนอร์อ่าริมสระหรือเปล่า ถ้ามีดินเนอร์ริมสระเราก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดอีกรอบนึงครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม อีกไลฟ์หนึ่งครับ ไทยแลนด์ครับ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์